โอ้ยน่าเดินมากเลยอ่ะ
นี่มี คาสิโนลัมโบกินีคาเฟ่ นี่มีตุ๊กตาแม่ลูกดกด้วยเหมือนรัสเซียเลย
E hadi buradan bir kahve alalım.
Ya evde oturup kahve içelim.
นี่เป็นถนน คนเดินนะครับ เดินได้เฉพาะคน บงบง ปรากจิวเวลรี่ ปราก อ้าว เดี๋ยวเราไปดูนาฬิกาดาราศาสตร์กันเราจะตีนะครับ อันนี้เป็นนาฬิกาดาราศาสตร์นะครับ คนจะมาชุมนุมกันที่นี่ทุกชั่วโมง มาดูนาฬิกาตี อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบนาฬิกาดาราศาสตร์นะครับ เอาดู
ถ่ายรูปนี้ไว้หน่อยตรงกลางอ่ะที่มันเป็นรูปนาฬิกา100 ปีเนี้ย ต้องถ่ายมาตรงนี้ต้องถ่ายรูปเฉย
ตอนนี้มัน5 โมงเย็นนะครับ บรรยากาศตอนนี้คือ5 โมงเย็นดูฟ้านะครับ5 โมงเย็นมืดมาก นะครับ บรรยากาศตอนนี้คือ5 โมงเย็นนะ <laughs> เดี๋ยวเอา ปราสาทข้างหลังด้วย เดี๋ยวไปใกล้ๆฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่วะ
เราชมนาฬิกาดาราศาสตร์ใกล้ๆนะครับ อันนี้เป็น น่าจะเป็นโบสถ์นะ
สวยมากเลยอ่ะ
เราอยู่ที่ใจกลางกรุงปรากนะครับ หรือฝรั่งนะครับ ก็จะเรียกว่ากรุงปราก นะครับ อยู่ที่สาธารณรัฐเช็กนะครับ เช็ก Republic อันนี้มีงานเตรียมคริสต์มาสนะครับ เรามาช่วงของเดือนธันวาคมนะครับ เป็นช่วงของคริสต์มาสนะครับ เด็กๆเยอะมากเลยผู้ใหญ่พาลูกพาหลานมาเต็มไปหมดนะครับ ก็จะมี นะครับอันนี้น่าจะเป็นโบสถ์ แล้วก็มี คล้ายๆ pretzel นะครับอันนี้ร้านเนี้ยคล้ายๆ pretzel อร่อยดีเมื่อกี้กินแล้วนะครับเป็นแป้งเหมือนบ้านเราก็คงเป็น Auntie Anne's นะครับ ฮอทดอกก็ลองมาแล้วเมื่อกี้นี้อร่อยดีครับ แล้วก็ไวน์ครับไวน์ที่นี่เสิร์ฟเป็นไวน์ร้อนนะครับไม่ใช่ไวน์เย็น นะครับเป็นร้อนๆเลยอุ่นๆนะครับกินไวน์แบบอุ่นๆนะครับ ไอ้รถเข็นแบบนี้ก็ฮิตมากเลยที่นี่ รถเลื่อนนะครับ คนเยอะจริงๆ เนี่ยที่ทุกคนยืนมุงกันเนี่ย เป็นไวน์อุ่นนะครับไม่เขาไม่ได้มากินน้ำชาหรือกาแฟนะ ร้านเมื่อกี้ขายอยู่นะครับเป็นไวน์ต้มนั่นเอง อันนี้คล้ายๆ pretzel นะครับเราทานมาแล้ว ตอนนี้ใกล้เวลา จะ6 โมงนะครับเมื่อกี้เราดูนาฬิกาดาราศาสตร์ตีตอน5 โมงเดี๋ยวเราไปดูตอน6 โมงอีกครั้งหนึ่ง เมมเต็มไปหนึ่งอันไม่กลัว ไปต่อครับ <laughs> ไปทางนี้อ่ะเดี๋ยวนาฬิกาจะตีแล้วนะเหลือ5 นาทีนาฬิกาจะตี นะครับอันนี้เรามาดูเมื่อกี้เราดูอัตราแลกเปลี่ยนไว้ ว่า1 ยูโรเท่ากับ25เช็คโครนนะครับ ก็คือเวลาเรามาเที่ยวที่ประเทศเช็กรีพับลิกเนี่ย หรือสาธารณรัฐเช็กเนี่ยหรือมาปรากเนี่ยนะครับเรา จำเป็นจะต้องแลกเงินมานะครับ แลกเงินเช็คมาด้วยนะครับทริปนี้เราไม่ได้แลกมาเราใช้ยูโรปรากฏว่าไปซื้อของที่ร้านไหนก็ตามเราโดน อัตราแลกเปลี่ยนซึ่งมั่วมากนะครับร้านนั้นก็จะคิดเท่านี้ร้านนี้ก็จะคิดเท่านั้นนะครับแล้วก็แพงกว่าปกติแนะนำเลยครับ มาเช็คให้แลกโครนมาด้วยนะครับหรือถ้าประเทศไทยไม่มีแลกก็คงต้องแลกที่สนามบินหรือที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับให้มันเหมาะสมนะครับตอนนี้คนมา รอกันแล้วเพื่อจะมารอว่านาฬิกาจะตีนะครับตอน6 โมง เดี๋ยวเราดูนะครับว่า จะเกิดอะไรขึ้นตอนนาฬิกาตีนะครับ ใกล้เวลาแล้วเหลืออีกนิดเดียว คนมารอกันเต็มเลย
ต้องไปยืนหา
อันนี้นะครับ เป็นนาฬิกา ดาราศาสตร์นะครับ มันใกล้จะ6 โมงแล้วแหละแต่เราดูไม่รู้ว่ามันดูยังไงเป็น6 โมงนะครับ บรรยากาศเหมือน5 ทุ่มมืดมาก